หนังใหม่สัปดาห์นี้ก็เป็นอีกหนึ่งสัปดาห์ที่หนังเยอะ มากๆต้องบอกว่าเป็นหนึ่งสัปดาห์ที่หนังเยอะจริงๆนะครับเพราะว่าเรื่องแรกนะฮะเป็นหนังเกาหลีชื่อว่า Master นะครับก็เป็นอารมณ์ประมาณว่าตำรวจล้อมจับกลุ่มแก๊งฉ้อโกงประมาณนั้นนะครับผมพยายามหาข้อมูลหนังเรื่องนี้อยู่นะฮะแต่ว่าหาไม่ได้เลย Rotten Tomato ก็หาไม่เจอ ไอ เอ็ม ดี บี ก็ search ไม่เจอนะฮะก็ เลยได้แต่ดูตัวอย่างนะฮะแล้วก็ดูตัวอย่างแล้วพบว่าไม่รู้สึกอยากดูเลยดูเป็นหนังแอคชั่น สุดสัวธรรมดาเออมันไม่ได้มีฉากแอคชั่นที่ทำให้เรารู้สึกว่ามันพิเศษในขณะเดียวกันมันก็ไม่มีเนื้อเรื่องปมอะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่ามันเชื่อเฉือนหักมุมอะไรทั้งสิ้นมันรู้สึกเฉยๆมันดูหนังแอคชั่นธรรมดาเรื่องนึงอะไรประมาณนั้นเลยเพราะฉะนั้น ผมบอกตรงว่าผมไม่มีความรู้สึกอยากดูเลยหนังนี้วันนี้แล้ววันนี้มี ถ้าจำไม่ผิดวันนี้เนี่ยมีรอบสื่อของหนังเรื่องนี้ด้วยเดี๋ยวลองรอดูใน Twitter หรือว่าใน Facebook Page ต่างๆแล้วกันว่าอาจจะมีคนไปดูอาจจะเป็นเห็นก็ได้ว่าคำวิจารณ์ของหนังเรื่องนี้เป็นยังไงนะครับชื่อเรื่องว่า Master นะแต่ผมชอบชื่อไทยเขามากเลยแบบว่า อะไรสักอย่างเดี๋ยวลงในในลงใน Facebook ไว้แล้วล่ะประมาณว่าอย่าอย่าอย่ายิงแค่โป้งเดียวแบบว่าเหมือนกับว่าแบบแค้นมากต้องยิงหลายๆครั้งถึงจะตาย <laughs> ประมาณนี้ก็ตลกดีเหมือนกันนะครับ อ่าต่อไปนะครับต่อไปก็เป็นหนังเรียกว่าหนังร่วมทุนสร้างของคัมโบเดียหรือสักอย่างเนี่ยกับประเทศฝรั่งเศสนะครับก็ชื่อว่า Diamond Island นะครับก็เป็นหนังที่พูดถึงเรื่องราวของกลุ่มกรรมกรในเกาะเพชรอ่าที่เกาะเพชรนะครับซึ่งมีกรรมกรหนุ่มคนนึงที่หลงรักสาวเหมือนกับว่าเป็น สาวที่สวยที่สุดในในแคมป์คนงานว่าง่ายแต่ว่าในขณะเดียวกันชีวิตเขาก็เองก็เหมือนว่าต้องไปเจอพี่ชายที่กลับมาแล้วก็บอกว่าเนี่ยจะให้มีโอกาสที่จะไปทำงานที่ดีกว่านี้ดีกว่าที่อยู่ตรงนี้แต่ว่าต้องทิ้งสาวคนนี้ไปก็ หนังไม่มีคำวิจารณ์ออกมาอย่างชัดเจนบน Rotten Tomato นะครับก็ไม่ได้มีเปอร์เซ็นต์อะไรขึ้นเพราะว่ามีนักวิจารณ์แค่สามคนและตัวหนังเองก็ได้ไปฉายที่คานส์มาด้วยก็ถือว่าเป็นหนังที่เหมือนกับการันตีประมาณนึงว่ามีอะไรพิเศษนะครับก็ผมได้ไปอ่านคำวิจารณ์เบื้องต้นมาเรียบร้อยแล้วล่ะก็ประมาณว่าหนังเองก็ไม่ได้เป็น ไม่ได้เป็นหนังรักเต็มตัวไม่ได้เป็นหนังที่เหมือนกับว่าพูดถึงความสัมพันธ์รักเต็มตัวแต่เหมือนเป็นหนังที่โชว์ทางด้านวัฒนธรรมโชว์วิถีชีวิตมากกว่าว่าเฮ้ยวิถีชีวิตของคนที่เป็นกรรมกรอยู่บนเกาะนี้มันเป็นยังไงกันบ้างก็คือว่าง่ายๆเองว่าไอ้เรื่องราวความรักพวกนี้มันเป็นแค่เหมือนแค่แค่มีพอให้มีเส้นเรื่องจะเล่าแต่ไม่ได้ลึกซึ้งอะไรเลยก็เป็นเน้นเล่าเรื่องของวัฒนธรรมวัฒนธรรมมากกว่าส่วนตัวแล้ว ผมไม่ค่อยอินกับหนังแบบนี้เท่าไหร่นักนะเพราะว่าส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะเราเป็นคนเอเชียอยู่แล้วมั้งเราก็เลยเข้าใจวิถีชีวิตอะไรแบบนี้นะครับก็หนังเข้าเฉพาะที่ลีโดนะฮะน่าจะเป็นอยู่แค่ประมาณ เจ็ดแปด รอบเท่านั้นเพราะผมว่าเมื่อกี้ผมเช็คที่ลีโดก็เข้าเฉพาะรอบ หกโมงครึ่งนะครับก็ถ้าใครสนใจหนังแนวนี้สนใจวิถีชีวิตของคนเพื่อนบ้านเอ่อ เอ ซี เราเนี่ยก็สามารถไปหาดูได้นะครับแต่ว่าถ้าใครสนใจเรื่องราวความรักเนี่ยผมรู้สึกว่าหนังอาจจะไม่ได้ให้ขนาดนั้นนะครับก็ไปดูได้น่าจะเข้าเฉพาะลีโดนะครับรอบ หกโมงครึ่งนะครับ โอเคต่อไปครับก็เป็นเรื่องของ Get Out อันนี้หนึ่งในหนังที่ คำวิจารณ์ที่ดี ที่สุดในต้นปีที่ผ่านมาแล้วก็เป็นหนังที่บทเนี่ยเป็นบทแบบไม่ได้อ้างอิงอะไรเป็น original screenplay เรื่องแรกของปีที่ทำเงินสูงที่สุดถึงทุกวันนี้ในอเมริกานะครับก็ Get Out นะฮะกำกับโดย Jordan Peele นะฮะหนึ่งใน เอ่อเขาเรียกว่าไงอะ comedy comedian อ่าหนึ่งเป็นดาราตลกคนหนึ่งที่เอ่อเขียนบทเองแล้วก็เล่นเล่นสเก็ตเองด้วยนะครับก็ Get Out นะฮะคำวิจารณ์นะครับ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ Rotten Tomato คือถ้ามีคนวิจารณ์ หนึ่งร้อย คนเนี่ยมีคนชอบเรื่องนี้ เก้าสิบเก้า คนนะครับคะแนนเฉลี่ยอยู่ที่ แปดจุดสาม เต็ม สิบ ถือว่าสูงนะฮะแปดนี่ Rotten Tomato ถือว่าสูงมากนะครับก็จากคนวิจารณ์ สองร้อยยี่สิบเจ็ด บทวิจารณ์มีคนชอบหนังเรื่องนี้นะครับ สองร้อยยี่สิบหก คนมีคนไม่ชอบหนังเรื่องนี้แค่คนเดียวแค่คนเดียวเท่านั้นที่ไม่ชอบหนังเรื่องนี้ นะครับถือว่าน้อยมากเพราะว่า Rotten Tomato เนี่ยผมจำไม่ถ้าถ้าจำไม่ผิดนะมันจะประมาณ หกจุดห้า เนี่ยถือว่าเป็นคะแนนบวกแหละแต่ถ้าน้อยกว่า หกจุดห้า เนี่ยเขาจะถือว่าเป็นคะแนนด้านลบแต่ว่ามีคนนึงให้ก็ให้คะแนนแค่น้อยกว่า หกจุดห้า แค่คนเดียวคือแบบ ผมเห็นอย่างเงี้ยน้อยมากด้วยด้วยด้วยคะแนนวิจารณ์อะด้วยคะแนนวิจารณ์จำนวนสองร้อยกว่าคนเนี่ยมันเห็นอย่างนี้ได้แบบเป็นอะไรที่ยากมากๆนะครับแล้วก็แปลว่าหนังต้องดีจริงๆหนังสนุกจริงๆหนังแบบบางทีหนังบางเรื่องเนี่ยแบบเป็นหนังที่ดีนะแต่มันไม่สนุกมันก็จะไม่ได้คะแนนขนาดนี้แต่นี่มันต้องดีด้วยสนุกด้วยนะมันถึงได้คะแนนเยอะมากขนาดนี้นะครับเป็นหนังที่เราอยากตื่นเต้นที่จะดูมากจริงมีรอบสื่อที่ไทยมีเวลาแต่เขาไม่ได้เชิญผมนะฮะวันนั้นผมก็ยังไม่ได้ดูเหมือนกันนะครับก็ ทางฝั่งคนดูเนี่ยมีอยู่ที่ แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับคะแนนเฉลี่ยอยู่ที่ สี่จุดสาม เต็ม ห้า ก็ถือว่าสูงมากๆนะทางฝั่งคนดูถือว่าสูงมากมีคนโหวตไปแล้ว สี่หมื่นห้าพัน คนก็เป็นหนึ่งในหนังที่น่าจะบอกว่าถ้าสัปดาห์นี้มีเงินอยู่ก้อนเดียวจริงๆต้องตัดสินใจเรื่องจริงเราเชียร์เรื่องนี้จริงๆเราเชียร์ Get Out ไปดูว่าจากคะแนนเรายังไม่ได้ดูนะแต่คะแนนนักวิจารณ์ในเมืองนอกนี่มันมันโหดจริงๆมันโหดมากจริงๆนะครับ อ่าต่อไปนะฮะก็เป็นเรื่องของ SMURFS The Lost Village นะฮะก็ถือว่าเป็นแอนิเมชันภาคสามของ Smurf ซึ่งเข้าฉายแบบเงียบๆนะฮะก็เก็บคำวิจารณ์ไปก็เงียบๆพอๆตัวหนัง สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะฮะคือถ้ามีนักวิจารณ์หนึ่งร้อยคนเนี่ยมีคนชอบหนังเรื่องนี้แค่สามสิบสามคนเท่านั้นเองนะครับคะแนนเฉลี่ยอยู่ที่ สี่จุดสาม เต็ม สิบ ก็ไม่ใช่เต็ม ห้า นะเต็ม สิบ นะครับอันนี้ก็ถือว่าน้อยมากนะครับจากบทวิจารณ์ ยี่สิบสี่ คนมีคนชอบ แปด คนไม่ชอบ สิบหก คนผมอ่านคำวิจารณ์เบื้องต้นเนี่ยก็จะประมาณว่า หนังเนี่ยเหมือนกับว่าเหมือนผลิตมาเพื่อแฟน Smurf เท่านั้นหรือแบบเด็กเท่านั้นเองเพราะว่าถ้าคุณไม่ใช่แฟน Smurf คุณไปเด็กคุณไปดูคุณจะรู้สึกว่ามันไม่มีอะไรใหม่มันเป็นอะไรที่ราบเรียบน่าเบื่อนะครับเพราะฉะนั้นก็ตามนั้นนะครับก็ทางฝั่งคนดูอเมริกายังไม่ได้เข้านะก็จะยังไม่มีตรงนี้นะครับ โอเคต่อไปก็เป็นเรื่องของญี่ปุ่นเรื่องหนึ่งนะครับซึ่งเป็นเรื่องราวที่ค่อนข้างที่จะผมอ่านผมอ่านพล็อตแล้วผมรู้สึกเอ๊ะมันจะดราม่าป่ะวะมันจะดราม่ามากกว่ามันเป็นเรื่องราวประมาณว่าคนแม่เนี่ยได้ไปเหมือนกับว่า เป็นรู้ว่าตัวเองต้องตายภายในสองเดือน สิ่งที่ทำเลยก็คือไปตามพ่อของลูกมา ซึ่งเหมือนกับว่าแลกแยกกันไปเลิกกันไปให้กลับมาอยู่บ้านเดียวกันเพื่อลูก อ่า ประมาณนั้น แล้วก็เหมือนว่าต้องใช้เวลาสองเดือนที่เหลือเนี่ย พยายามที่จะพยายามที่จะทำทุกอย่างให้ดีที่สุด เอาพ่อกลับมาเปิดโรงอาบน้ำที่บ้าน คือ คือทำทุกอย่าง อ่า ผมเจอชื่อแล้ว Her Love Boy Bath Water อ่า นะครับ ก็ความยาว หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นาทีนะฮะ ก็ประมาณนั้นว่าตัวแม่เองต้องทำทุกอย่าง แต่พอผมดูก่อนดูตัวอย่างผมรู้สึกว่ามันต้องต้องดราม่าน้ำตาเล็ดต้องขยี้เรา แต่พอดูตัวอย่างแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันมีด้าน comedy ว่ะ มันมีด้านที่สดใสว่ะ แน่นอนมันมีด้านดราม่าอยู่ว่าตัวลูกเองก็มีปัญหา ตัวพ่อใหม่ก็มีปัญหา ตัว อันนู้นอันนี้มีปัญหา แต่ขณะเดียวกันเราเราไม่รู้สึกว่ามันจะมันจะขยี้ มันไม่ใช่หนังที่เราจะดูแล้วเรารู้สึกว่าเราจะซึมอ่ะ มันเป็นหนังที่เราดูเราดูตัวอย่างรู้สึกว่าโอเค มันต้องมีความรู้สึกว่าที่เราหัวเราะ มันต้องมีฉากที่เราหัวเราะ มันไม่มีฉากที่เรายิ้มในขณะเดียวกันเราก็ซึ้ง แต่ในขณะเดียวกันเราก็เรารู้แหละว่ามันต้องดราม่าเศร้าตอนท้ายตัวละครแม่น่าจะต้องเสียชีวิตแน่นอน แต่เรารู้สึกว่าระหว่างทางมันจะไม่ใช่การเดินทางที่ทรมานแบบโหเศร้า แต่มันเป็นการทรมาน เอ้ยเป็นการเดินทางที่น่าจะสนุก น่าจะเป็นมีรอยยิ้มเปี่ยมน้ำตา อ่ารอยยิ้มปนน้ำตาว่ากันง่ายๆอย่างนั้นนะฮะ ก็หนังเหมือนจะได้รางวัลมาจากเขาเรียกว่าออสการ์ของประเทศออสเตรเลียมาบ้างนะฮะ ก็ส่วนตัวแล้วอยากดูเหมือนกันเพราะคะแนน Rotten เอ้ยคะแนนของ ไอ เอ็ม ดี บี ก็ค่อนข้างสูงนะแปดเต็มสิบก็ถือว่าสูงนะครับ ก็จากแต่ละคำวิจารณ์แค่ แปดสิบสอง คน เพราะฉะนั้นต้องวัดใจนิดนึงว่าจะโอเคหรือเปล่า แต่ส่วนตัวแล้วผมอยากดูนะ ลองอยากดูเรื่องนี้ลองจาก Get Out เลยนะครับ โอเคนะฮะ ต่อไปก็เป็นเรื่องของ My Gamer นะฮะ My Gamer นะ ก็เป็นหนังผมไม่แน่ใจเรื่องชาตินะ แต่ว่าเหมือนกับว่าเองก็ไม่ได้เข้าที่อเมริกานะ เป็นเรื่องราวของว่าเด็กกลุ่มนึงที่สามารถสร้างไอ้เหมือนกับว่า อุปกรณ์ที่สามารถเชื่อมต่อจิตใจคนทั้งโลกทำให้แบบสามารถแบบเหมือนกับทำให้มีสมองที่เก่งกาจขึ้น แต่ก็มีพวกผู้ร้ายที่เอาไป เออคนร้ายที่เอาไปเหมือนกับว่าเอาไปเทคโนโลยีไปทำเป็นเรื่องร้ายๆบังคับคนทั่วโลกได้อะไรประมาณนั้นนะครับพล็อตก็เฮยๆประมาณนึง แต่ว่า คะแนนเฉลี่ยเองก็ค่อนข้างต่ำนะฮะ อยู่ที่ ห้าจุดสี่ เต็ม สิบ บน Rotten Tomatoes เองก็ยังไม่ได้มีคะแนนนะ เหมือนกับว่ายังไม่ได้เข้าที่อเมริกาแบบเต็มตัวนักนะครับ ก็ ผมไม่รู้หนังหลุดมาจากไหนนะ แต่ว่าหน้าหนังทุกอย่างดูดูอีมากๆเลยสำหรับผมนะ ก็ไม่ยังไม่เห็นคำวิจารณ์คนอื่นเหมือนกันนะ ไม่รู้มีรอบสื่อไปแล้วหรือยังนะครับ แล้วก็เรื่องสุดท้ายนะฮะที่ มีรอบสื่อไปเมื่อวานผมไม่ยังไม่ได้ดูเหมือนกันคือผลงานล่าสุดของคุณพจน์อานนท์อย่างกัดกระชากเกรียนนะฮะ ก็ส่วนตัวแล้วผมผมเห็นไอเดียแรกอะ่ะ คือผมเห็นไอเดียแล้วผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันก็ไม่ได้เลวร้ายนัก เนื่องจากว่ามันเป็นเฮ้ยกลุ่มวัยรุ่นไปเจอซอมบี้แล้วหนังไทยก็ก็ห่างหายจากการเป็นหนังซอมบี้มานานแล้วอีกสิ่งหนึ่งคือมันไม่ได้เป็นหนังที่ ต้องจริงจังคือโอ้โหเรารู้สึกว่าหนังซอมบี้ยุคหลังมันบอกจริงจังนู่นนั่นนี่มันมันอาจจะกลับมาเป็นหนังซอมบี้ยุค comedy แบบแบบเอ่อ Shaun of the Dead หรืออะไรพวกนั้นตามภาษาพจน์อานนท์แทนที่จะเป็นผีจะเป็นซอมบี้แทนจนกระทั่งได้ผมได้เห็นตัวอย่างตัวอย่างหนึ่งที่เป็นตัวละครหนึ่งยิงปืนกลแล้วก็ทั้งตัวอย่างคือตัวละครนั้นยิงปืนกลนะทั้งตัวอย่าง นาทีกว่าๆสองนาทีคือตัวยิงปืนกลแล้วก็ยิงปืนกลแล้วแอ๊ถอยไปทางซ้ายแอ๊ถอยไปทางขวาผมรู้สึก เฮ้ย นี่นี่คือฉากขายคุณแล้วเหรอนี่นี่นี่คือสิ่งที่คุณเอามา เอามาฉายเพื่อให้ผมอยากเข้าไปดูจริงๆเหรอ คือผมรู้สึกว่าผมไม่รู้สึกอยากดูเลยผมรู้สึกว่าเฮ้ยคุณถ้านี่คือฉากที่ดีที่สุดนี่คือฉากที่ตลกที่สุดในหนังคุณแล้วอะ ผมไม่อยากเข้าไปดูเลยคือ ผมพยายามจะสนับสนุนหนังไทยเท่าที่ทำได้นะคือพยายามจะมีวันศุกร์ผมจะมี segment ประจำเลยว่า ถ้ามีหนังไทยที่น่าสนใจผมเห็นปุ๊บผมจะหยิบเอามาพูดถึง มากๆพยายามจะเข็นพยายามจะดันอยากให้คนไปดูหนังไทยเยอะๆนะแต่แบบพอเห็นเรื่องนี้แล้วผมรู้สึกว่า มันหมดอะมันมัน มัน มันไม่รู้จะเชียร์ยังไงแล้วก็ไม่อยากจะเชียร์ให้ไปดูด้วยแถมคำวิจารณ์ที่เมื่อวานมีรอบสื่อผมก็ได้ไปพารากอนไปเดินไปไปมาก็เห็นว่าคนเยอะแยะอะไรตามภาษาเขาแล้วก็ก็เห็นหลายๆคนออกมารีวิวก็ออกไปทางออกไปทางลบทั้งหมดนะยังไม่เจอใครรีวิวบวกนะครับหรือว่าถ้ารีวิวบวกเองก็แบบพูดก้อมแก้มผมก็ไม่เข้าใจว่าเขาทำอย่างนั้นทำไมคือพูดก้อมแก้มให้อ่านได้รู้สึกแบบเอ๊ะนี่มันบวกหรือมันลบวะทั้งที่เรารู้ว่ามันต้องออกมาน่าจะลบอยู่แล้วเพราะจากกระแสหลายๆคนอื่นก็ก็งงเหมือนกันทำอย่างนั้นทำไมนะฮะแต่ก็ สำหรับผมผมรู้สึกว่าผมไม่ได้อยากดูหนังเรื่องนี้เลยนะฮะพยายามจะมองพยายามจะหาหนังสักเรื่องของพจน์อานนท์ยุคหลังที่เรารู้สึกว่าเรา happy ที่จะได้ดูแต่ว่า คงไม่ใช่เรื่องนี้แน่นอนรอรอตุ๊ตู่ตุ๊ตู่กู้ชาตินะเรื่องนั้นผมผมเห็นภาพนิ่งผมรู้สึกว่าโอเคแม่งน่าจะมันน่าจะน่าจะมีสิทธิ์ที่จะเป็นอะไรที่เรารู้สึกว่า happy กว่าหนังเรื่องนี้ก็ได้นะครับ